ในยุคที่ค่าครองชีพสูงแบบนี้ แต่เชื่อว่าอาชีพเดียวไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วเนาะก็สวัสดีค่ะ ชื่อแต๋วนะคะ แต๋วเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่พยายามมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มมาโดยตลอด ในยุคที่ค่าครองชีพสูงแบบนี้ และตัวแต๋วเองก็ยังมีภาระหนี้สินก็คือเราไปกู้เงินมาทำการเกษตรเนาะก็ทำได้เพียงตัดดอกไปทุกปี แต่ก็ยังไม่มีโอกาสใช้หนี้ตรงนี้เลย ก็เลยพยายามที่จะมองหางานอะไรที่เราจะสามารถทำควบคู่กับอาชีพแม่บ้านของเราได้ สามารถมาแบ่งเบาภาระหนี้สินหรือว่าแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ แต่ก็มองเห็นแต่งานออนไลน์นี่แหละค่ะ ก็โชคดีมากๆค่ะที่วันหนึ่งได้มีโอกาสมารู้จักกับ อินดีมโปรเจกต์ จากทางออนไลน์เนาะแต่ก็พาตัวเองเข้าไปศึกษาค่ะว่าเราจะสามารถทำได้ไหม หลังจากที่ศึกษาจนมั่นใจแต่ก็ตัดสินใจสมัครและก็เข้าไปทำงานกับทีมกับที่ปรึกษาเรียนรู้และลงมือทำวันนี้แต่ก็สามารถทำคุณสมบัติผ่านซูเปอร์สตาร์ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลก 1% ตลอดไป และยังสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้อีกด้วย แต่ก็เชื่อมั่นค่ะว่าอินดีมนี่แหละจะตอบโจทย์ กับทุกๆอาชีพทุกๆคนได้ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเราปลดหนี้สินที่เรามีอยู่ได้ เพราะอินดีมมีคนสำเร็จมากมายที่พร้อมช่วยเหลือและสนับสนุนเรา ไม่เก่งไม่เป็นขอแค่คุณเข้ามาเริ่มต้นให้ได้ และก็ตอนนี้เราก็เปิดแพ็กเกจใหม่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,000 กว่าบาท เราจะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีไปใช้ และก็ยังได้ประกันชีวิต แล้วก็ได้ทีมได้ระบบได้ผู้นำไปช่วยสอนแบบจับมือทำ ก็ไม่เก่งไม่เป็นขอแค่คุณเข้ามาเริ่มต้นให้ได้ค่ะ ก็มาจับมือสำเร็จไปพร้อมๆกับทีม แต่อินดีมและพี่ๆทีมงานยินดีให้ข้อมูลและก็ยินดีต้อนรับล่วงหน้านะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักทายเข้ามาได้ แต่อินดีมยินดีให้ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ